เอฟสิบเอ็ด
ผมมาละ
ตามตาย
โอ้ โห
ข้าวเลือดเหลือสองล้าน คืออัดคลิปอยู่ไอ้ก้าอัดคลิปอยู่
อะไรนะ
ก้าอัดคลิปวิธีได้ที่เสกหนวดดำ
เดี๋ยว เมื่อกี้มึงอะไร
รีบตีแล้วก้าเดี๋ยวเขาไปแล้วก้ารีบเสกเลยเดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเสกไอ้ก้าวรอกูก่อนไอ้เจ๊กูขอร้องมึงอย่าทิ้งกูอย่างนี้ดิ
เขาจะไปนานแล้วไปกินข้าวแล้วเร็วหน่อยก้าวก่อน
อย่าเพิ่ง
อะ คือตรงไหน คือตรงไหน
ไอ้เจ๊แล้วว่าเจ๊น่าจะไม่ทันนะเจ๊
คือตรงไหน ให้ได้ตรงไหนก้าว
มัวแล้วไหมเนี่ย
เขาไม่ได้ยินเสียงนะ
อัดคลิป ไอ้ก้าวแกอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย ไอ้โง่
ได้เสียงง่วงกันด้วยไหนไอ้ด้าไม่เห็นได้ยินเสียง
คนดูได้ยินเสียงกูปะวะ
เออเสกเลยเสกเลยเสกเลย
ไอ้ก้าวคนดูได้ยินเปล่า
ไป เก้า
อย่าเพิ่งเสกอย่าเพิ่งเสกกูขอร้องอย่าเพิ่งเสก โอ้ยเจ๊อย่าเพิ่งตีกูขอร้อง เจ๊อย่าเพิ่งตีเจ๊อ่ะ
นี่หนวดดำกำลังไล่
เจ๊อย่าทิ้งเพื่อนมัน ไอ้เจ๊อย่าเพิ่งตีได้ไหม
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้มันยิง
เจ๊ขอร้อง เออไอ้เจ๊มึงอย่าเพิ่งตีดิมึงจะมึงจะบิดเพื่อนเหรอไอ้โง่
คือไอ้ร้ายตัดก่อนไหม
เออก้าวแกดีก้าวแกเร็วๆเลยเร็ว
ไปไปไปตีตีตี
โอเคดีมัน ฝากกด dislike และกด subscribe สองทีด้วยนะครับ
เออตัวตัวนี้เสร็จเดี๋ยว อัพเลย
ก้าวค้าง ไอ้เจีย
เมื่อเจ้าเจ้าเลือดโคตรน้อยอ่ะตอนเนี้ย เจ้าเลือดแค่สองจุดห้าล้านอ่ะ
อะไรเนี่ย
เจ้าทะเลอ่ะเลือดสอง
แล้วพวกมึงไม่ตีกันหรอ
ตีกันแล้ว เสร็จแล้วเลย
เอาแล้วทำไมไม่มีใครพิมพ์บอกกู
อามณีเนี่ย เพราะว่าแป๊บเดียวตายเจ้า
โอ้
เฮ้ยคนว่ะเจอคนว่ะผมมังกรด้วย
อย่าลืม อย่าลืมกด dislike และกด subscribe สองที เฮ้
นี่ไงก้าวเอาเอาเอามันเอามันเอามัน เนี่ยมา reset ให้เลย
ไอ้
ได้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 ห้าร้อย ซื้อไม่ตันเลยว่ะ
ไอ้เจ๊ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ตอนสามร้อยเก้าสี่ร้อย